ในที่สุดก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมกับเจ้าตัว Lenovo Legion Go เครื่องเล่นเกมพกพาระบบปฏิบัติการ Windows เอามาสู้กับ อาร์ โอ จี Ally นะผมบอกเลยว่าสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ของเขาเนี่ยคือดีกว่า อาร์ โอ จี Ally แทบจะทุกด้านนะครับ ทั้งบัสแรมมากกว่าแบตเยอะกว่าจอใหญ่กว่า พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี มีมาให้มากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของเครื่องนี้เลยนะก็คือตัว Legion Go เนี่ยสามารถถอดจอยสติ๊กออกมาได้เหมือนกับ Nintendo Switch เป๊ะๆ รวมถึงตัวจอยสติ๊กของเขาเองเนี่ยมีตัว touchpad เหมือนกับเครื่อง Steam Deck ด้วย เรียกได้ว่าเหมือนเอาข้อดีของหลายๆ เครื่องเนี่ยมายำรวมกันไว้ในเครื่องเดียวนั่นเอง แต่ด้วยความที่มันมีฟีเจอร์อัดแน่นเยอะขนาดนี้นะทำให้น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็มากตามไปด้วยนะครับอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ กรัม ถือว่าหนักมากๆนะ ส่วนราคาและวางมาจำหน่ายนะผมจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนจะเข้าไทยวันไหนราคาเป็นยังไง รอติดตามกันอีกทีนะ